ปฏิวัติ มองหน้าใบแดง เหมือนต้องการค้นหาบางสิ่งบางอย่าง ที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้สีหน้าอันสงบเรียบ ไม่บอกความรู้สึก และซุ้มเสียงที่ค่อนข้างจะเป็นกันเอง แต่ใต้สีหน้าราบเรียบนั้นเอง ปฏิวัติรู้สึกได้ ว่าซ่อนความเหี้ยมไว้อย่างเล้นลึก ปฏิวัติกล่าวช้าๆว่า คนอื่น ฉันพบเขายากเหลือเกิน ฉันได้พยายามแล้ว ไม่มีใครต้องการพบฉันเลย ทำไมกลัวอะไรฉันหรือนายใบแดง ฉันไม่เคยกลัวใคร แต่ฉันไม่อยากยุ่งกับใคร ฉันอยากอยู่อย่างสงบ จะไม่มีวันสงบถ้าฉันไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการ อะไรล่ะที่นายต้องการ เงินค่าหุ้นของพ่อและชีวิตของคนที่ฆ่าพ่อฉัน ยาก เดชกำพลสอด แล้วพูดจ้องจ้องหน้าปฏิวัติว่า นัดผู้คนมากมายมาเพื่อจะพูดเรื่องส่วนตัวเพียงสองสามคำเท่านี้หรือ ไม่เหมาะเลย จะว่ายังไงว่ามาเดี๋ยวนี้เลย แขกรายใหญ่แห่กันมาอีกจะวุ่นวายกันใหญ่ นักเลงหมาหมาไม่มีปัญญาต้องเอากระโปรงมาคุ้มกัน ปฏิวัติ จ้องหน้าเดชกำพลอย่างประสงค์หลาย และพูดต่อไปอีกว่า สันดานขี้โกงเหมือนพ่อ อย่างดีกว่าแกมั้งเที่ยวหลอกผู้หญิงไหวยังไงสะสางกันเอง ปล่อยเดชกับบนาถให้เป็นอิสระเดี๋ยวนี้ ข้าจะปล่อยคู่รักของแกเป็นการแลกเปลี่ยน ผู้หญิง ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยนะไอ้พล มึงไปคุมตัวมาทำไม อ้าว บอกแล้วไง เอามาแลกกระเดชกับบนาถ สองคนนี่ห่วงแกกลัวจะตายเป็นผีเฝ้าป่า จึงอาสามาด้วย เอาปล่อยพี่เดชมา ข้าจะปล่อยเงาจันทร์กับมาลีทิพย์แบบยื่นหมูยื่นแมวกันเลย อย่างนั้นแกต้องผิดหวังแน่ ข้าจะไม่ทำตามความต้องการของแกเด็ดขาด ถ้ามึงทำอะไรผู้หญิงสองคนนั่นแล้วก็ไอเดชตาย ถ้าเช่นนั้นผู้หญิงสองคนแหลกยับเยิน ข้าบอกได้เท่านั้น พวกแกจะต้องตายไม่มีเหลือเหมือนกัน กูจะไม่ปล่อยให้ใครเหลือกลับแม้แต่คนเดียว ไม่เชื่อมึงลองดูก็ได้ เดชกำพล อยากจะลองของ กวักมือเรียกสมุน ให้เอาตัวสองสาวไปทำไม่ดีไม่หลาย พร้อมกับประกาศว่า เลี้ยงคิวกลางแปลงนั่นแหละแสดงให้มันดู สมุนคนหนึ่งถลันออกมาจากด้านซ้าย และอีกคนด้านขวา เพ่นพรวดเข้ามาหาสองสาว ซึ่งถูกมัดมือไพร่หลัง ยืนคู่กันบังล่างไอเดชกำพล ทำนองกันกระสุนจากฝ่ายปฏิวัติ แต่ก่อนที่เจ้าสองคนจะทันแตะต้องสองสาว เสียงปืนก็รัวขึ้น ร่างของเจ้าวายหลายสองคน สะดุ้งสะเดิดสุดตัว แล้วหงายท้องล้มลง จงอางเพลิงแผลงฤทธิ์อย่างน่าสยอง กระสุนปลิวจากสองทาง เจาะหน้าอกเจ้าวายหลายเป็นรอยเลียงแถว เลือดไหลลินในวิบตา และก่อนที่ร่างของมันจะฟาดผืนสนัน ใบแดงกระเดชกำพลตะลึง ปฏิวัติหัวเลาะก้องขุนเขาตะโกนอย่างไม่หวั่น เอาสิไอ้พล มึงขืนล่วงเกินเงาจันทร์กับมาลีทิพย์ ไอ้เดชไปเมืองผีทันที ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงปฏิวัติ เสียงปืนรัวขึ้นจากปากทางเข้ามาสู่ขุนเขาแห่งนั้น ราวกับข้าวตอกแตก ติดตามด้วยเสียงตะโกนก้อง สังหารมันให้หมด สังหารทุกคน ไอ้อี อย่าให้เหลือ เสียงปืนแผดรัวเป็นข้าวตอกแตกปะทุขึ้นตามเชิงเขาทุกลูก คนของดวงเมือง ในความควบคุมดูแลของใบแดงซึ่งคุมเชิงอยู่ตามไหล่เขา โดนกระสุนล่วงเป็นแถว เฮ้ยไอเสียโต้งฆ่าพวกเราเหรอโว้ย คนของไอเสียโต้งฆ่าพวกเราแล้ว ถอยพวกเราถอยเร็ว เสียงตะโกนบอกกันต่อต่อ ดังขลม ท่ามกลางเสียงปืนและรัว และเสียงระเบิดตูมๆเป็นบางครั้งบางคราว ทำให้เศษหินปลิวว่อน และฝุ่นฟุ้งปะปนกับกลุ่มควันแผ่กระจาย เดชกำพลหลังเชือกที่ผูกแขนหญิงสาวไพร่หลัง พาวิ่งเข้าหายไปในพงรก ก่อนที่ปฏิวัติจะพาเดชกัมปนาทหลบเข้าป่า พร้อมกระโบกมือให้สัญญาณเป็นที่รู้กันว่าต้องหลบไปก่อน หลบให้พ้นวิถีกระสุนของมันทั้งสองฝ่ายโดยเร็ว สมุนของปฏิวัติตะโกนบอกต่อๆกันว่า หลบไปก่อนหลบไปก่อนโว้ย อย่าอุบใส่หมาบ่ ประโยคหลัง เป็นภาษาผืนบ้านอีสาน หมายถึง อย่ายุกันให้กระโดดใส่หมาบ้า หรือทำนองคำพังเพยว่า น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ อย่าอุบใส่หมาว่อ เสียงตะโกนย้ำแล้วย้ำอีกให้สมัครพรรคพวกชาวอีสานได้รู้ ถ้าขืนสู้ตอนนี้ จะเหมือนถูกผลักเข้าไปสู้กับหมาบ้าซึ่งไม่มีสำนึก ไม่มีมโนธรรม ไม่มีใครจะยับยั้งมนุษย์ผีบ้าได้ เป็นที่รู้กันดี คนพวกนี้ ลองได้บ้าแล้ว มันบ้าตะพึดตะพือ กูไม่กลับ เอาแท็กเตอร์มาฉุดหวายอีก ไม่มีทางสำเร็จ จนกว่าจะชนกำแพงคอหักตาย หรือไม่ก็ถูกของแข็งกระดอนกลับอย่างไม่เป็นท่า ดูเหมือนเสียงหลองต่อๆไปว่า อย่าอุบใส่มาว่อนั้น จะเรียกพรรคพวกของปฏิวัติให้หลบฉากออกจากเวทีการต่อสู้เข้าดงทึบ ซ่อนตัวให้พ้นจากสายตาศัตรู เกิดชุลมุนและสับสนจนแทบไม่รู้ใครเป็นใคร เสียงวิ่งป่าแตกกลาว และเสียงปืนรัวเป็นครั้งเป็นคราว นานๆ จะมีเสียงร้องถามกันสักครั้งหนึ่ง ไอ้ปฏิวัติอยู่ไหนฮะไอ้ปฏิวัติอยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบ ผู้ถูกถามหานั่งหน้าเครียดอยู่ตรงหน้าเดชกับบนาถ สายตามองสายหาศัตรู ที่อาจจะหลงหูหลงตามาประจันหน้ากันอย่างไม่คาดฝัน บอกพวกเราให้ตลบหลังเสียโต้งเลยไม่ดีหรอครับ โบนถามปฏิวัติเบาๆ ออมเสียงได้ยินกันเฉพาะสามคนกับกับบนาถ ซึ่งถูกควบคุมตัวไว้ อย่าดีกว่า เงาจันทร์กมาลีทิพย์จะเป็นอันตราย ปฏิวัติรีบปฏิเสธ ผู้หญิงสองคนจะเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับถ้าเราปล่อยให้เสียโต้งเล่นงานใบแดงกระเดชกำพลเอาข้างเดียวอย่างนี้ ผมว่า คุณต้องทำอะไรสักอย่าง เดชกำพลคงพาหนีไปได้หรอก เพราะถ้าสองคนนั่นเป็นอะไรไป ไอเดชนี่เน่าด้วย เรื่องเกิดขึ้นเพราะมึงคนเดียวนะปฏิวัติ มึงนัดมาให้วุ่นวายเองและโทษชาวบ้านจะถูกหรือ ใครเป็นคนก่อเรื่องล่ะ ปฏิวัติตวาด ถามกู กูก็ว่ามึงนั่นแหละตัวยุ่ง เมื่อก่อนไม่เคยมีเรื่องอย่างนี้ แน่ละสิ ไม่มีใครกล้าเป็นกว้างขวางลูกเดือโคตรมึงนี่บา อย่าให้มาดุเดือดนัก ถามจริงๆนอกจากเรื่องมึงกล่าวหาพ่อกูว่าเป็นตัวการโกงเงินหุ้นมึงแล้ว คนอื่นมีใครทำอะไรผิด พ่อมึงฆ่าพ่อกูสิโว้ย เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐาน ตำรวจยังเอาความผิดไม่ได้ มึงกับไอ้พล ตามไปยิงกูกับเสือเพลิงฝาในงานศพบุญโฮม ถูกคนงานของมาลีทิพย์ตายสองศพ เป็นข้อกล่าวหาที่กูไม่รู้เรื่องเลยปฏิวัติ มึงจะปฏิเสธยังไงตามใจมึงเถอะ แต่พอถึงเวลากูว่า มึงต้องรับ ผู้กองประโคมอีกคนหนึ่งจะต้องรับ ว่าตัวเองตกเป็นเครื่องมือโจร ปฏิวัติเอ๋ย มึงนะ กระดูกยังอ่อนนัก โผล่หน้ามาแถวนี้ยังไม่ทันไร อย่าเพิ่งชี้ใครเป็นอะไร สักวันจะรู้สึกว่าน่ากลัวจะอยู่ยาก ทุกวันนี้คนดีๆอยู่ยากอยู่แล้ว อยู่ดีมีสุขกับพวกโจรอย่างมึงเท่านั้น อย่างนี้หรืออยู่ดีมีสุข ถูกล่ามเชือกเหมือนลิงอย่างนี้หรือ เดชกัปนาถหัวเราะเยาะ ขยับมือที่ถูกมัดไพล่หลัง แล้วมองตามปลายเชือกที่ทอดไปยังมือของโบน พูดกระแทกแดกดันต่อไปอีก ถ้าคนอย่างกูอยู่ดีมีสุข ไอ้พวกขี้คุกทั้งหลายต้องมีความสุขกว่ากูแน่ แล้วแต่มึงจะเข้าใจ คนอย่างพวกมึงเป็นอย่างนี้แหละ พอถึงตาคนอื่นมั่งมึงพากันโวย แต่เวลาตาพวกมึงแล้วก็ หัวกันแซวๆไอ้จังไร เดชกัปนาถ มองหน้าปฏิวัติยังโกรธแค้น แต่เมื่อสบตากับโบน ซึ่งมองจ้องเขม็ง ประกายของความเกลียดชังและคนหมั่นไส้ ลุกวาวอยู่ในดวงตาคมดุ เจ้าวายหลายแสนกลเปิดยิ้มอย่างกว้างขวาง พูดเกือบบ่นว่า มันก็โวยด้วยกันทั้งนั้นแหละวะ บ่นไปทำไม ลักจะเป็นนักเลงมันก็ต้องอย่างนี้ แต่ไม่เลวทีเดียวหรอก พูดอีสานเป็นเหมือนกันนี่ คงจะแอบอยู่แถวนี้นานพอดู อย่าชักใบให้เหลือเสีย โบนตะมาด เรื่องทั้งหมดที่เกิดยุ่งขึ้นนี่เพราะพวกมึงมากเล่ห์มากกล ไม่ตรงไปตรงมา ไปดึงเอาผู้หญิงมาเกี่ยวด้วย มึงจะต้องรับผิดชอบ ไม่ผ่านไปหน่อยหรือเสียว พอสมหนามสมเหนือ ถ้าผู้หญิงสองคนนั่นเป็นอะไรไปไม่มีปัญหา ไม่ยุติธรรมเลย มึงให้กูเขียนจดหมายไปถึงใครมั่ง กูก็เขียนให้ตามต้องการ พอมีเรื่องไม่เข้าท่าผ่านจะฆ่ากูเสีย ชนิดนี้ไม่ยุติธรรมเลยวะ ที่ถูก มึงสองคนควรพิจารณาโทษตัวเอง ทำอะไรไม่รอบคอบจนนิดเดียว เกิดความเสียหายกับฝ่ายตัวเอง เป็นกูแล้วก็กลั้นใจตายแล้ว ไม่อยู่โทษคนอื่นเหมือนมึงหรอก น้องมึงไปเอาผู้หญิงมาทำไมล่ะ อ้าวเป็นความผิดของกูหรือ มึงใช้ตีนตรองดูสิโว้ย ทุกอย่างมีความประสงค์ของลูกพี่มึงคนเดียว ออกหัวออกก้อยมาแล้วจะให้กูเกี่ยวด้วยยังไง พวกมึงมันเหลี่ยมมากนี่หว่า พยายามเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มึงต้องรับผิดชอบทั้งนั้น ถามลูกพี่ของมึงสิ มึงพูดนี่ยุติธรรมไหม บน เหลือบสบตากับปฏิวัติ หาลือด้วยสายตา จะเอายังไงต่อไปกับไอ้เปรตตัวหลายนี้ ปฏิวัติลอบถอนหายใจหนักหน่วง เขารู้สึกเหมือนมีภูเขาทับอยู่บนอก และสมองมึนงง คล้ายถูกทุบด้วยของหนักจนมึนงงไปหมด ผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง จะมัวมาซุกอยู่ในป่าอย่างนี้ไม่ถูกแน่ โบนเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นปฏิวัตินิ่งเฉย กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ทำยังไงจึงจะช่วยเงาจันทร์กับมาลีทิพย์ให้กลับมาอย่างปลอดภัย เราต่างมีเฉลยอยู่ในมือ ใช้เฉลยให้เป็นประโยชน์ไม่ดีหรือ เฉลย ไอ้กัมปนาทนี่ไงครับ แลกกับเงาจันทร์และมาลีทิพย์ พวกมันจะสนไหม ถ้าไม่สนค่อยคิดกันใหม่ ไอ้มัวมายืนซุ่มซึมอย่างนี้เสียเวลาเปล่า ลุยมันเสียเลยหรือ ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ ลูกน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาหาปฏิวัติ กระซิบบอกเบาๆ คุณอุ๋ยมาครับ ต้องการพบคุณ ปฏิวัติเดินตามสมุนของโบน ซึ่งยกขโยงจากไล่มาช่วย พอห่างคนอื่น ปฏิวัติจึงถาม คุณอุ๋ยมาคนเดียวหรือ มากับหนาเอิ้น ตอนนี้เดชกำพลกลุ่มผู้หญิงสองคนนั่นมาด้วยครับ ปฏิวัติพอจะเดาเรื่องออก ทั้งหมดนี้เป็นชั้นเชิงของศัตรูทั้งสิ้น พยายามสร้างเรื่องยุ่งๆและหาทางต่อรองเมื่อฝ่ายตนเสียเปรียบ พวกเราอยู่กันยังไงไม่มีใครเห็นหรือ เห็นสิครับ พวกเราแสดงตัวเมื่อคุณอุ๋ยเดินผ่านแนวชั้นนอก พอเห็นปากบอกปืนโผล่แกสะดุ้งหน้าซีด ขอหลองอย่าทำอะไร แกมาขอหลองมาให้พวกเราลบลาฆ่าฟันกันเท่านั้น แล้วนายเอิ้นกับไอ้พลมีปืนหรือเปล่า มีครบมือทุกคนเลยครับ อย่างนั้นบอกโบนให้ลากคอไอ้เดชมาด้วยกันเสียเลย หมอนั่นวิ่งกลับไปคู่เดียว ก็วิ่งกลับมา พาเดินออกพงลกไปสู่ลานกว้าง ซึ่งมีสามสาวยืนคอยอยู่ ต่อหน้าสายตาของทุกคน ดวงดารา วิ่งตรงเข้าซบอกปฏิวัติ มือโอบรัดล่างไว้แน่น พลางหลองขอชีวิตของพี่ชายคนโตไว้ คุณปฏิวัติอย่ายิงถิงพี่เดชเลย พี่เดชไม่ได้ทำความผิดอะไร ถ้ารักอุ๋ยแล้ว อุ๋ยขอชีวิตพี่เดชสักครั้งนะคะ จะด่วนฆ่าพี่ชายของอุ๋ย ปฏิวัติแกะมือหญิงสาวที่โอบ ผลัดออกห่าง ประกาศอย่างเสียงเครียด คุณให้พี่ชายของคุณ ปล่อยผู้หญิงสองคนนั้นมา เดี๋ยวพาพี่ชายของคุณกลับไป เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ผมเข้าใจแล้ว ไม่มีเดี๋ยว ปฏิวัติตะคอกยังเกลี้ยวกล่อมฉุนเฉียว ที่เราพูดกันมาโกหกกันทั้งนั้น พี่น้องต้องเป็นพี่น้อง ไม่มีอะไรจะมาเหมือนพี่น้องได้หรอก เดี๋ยวค่ะ คุณปฏิวัติไม่เข้าใจอุ๋ย ผมเข้าใจ ให้เขาปล่อยผู้หญิงสองคนนั้นมา เขาหลองขัดขึ้น แล้วหันไปทางโบน สั่งว่า จัดการแลกเฉลยให้เรียบร้อยด้วย ฉันจะรีบไปธุระ ใครยักกระสายไม่เชื่อ ยิงทันที ไปยังไม่ได้นะคะไปยังไม่ได้ ดวงดารา วิ่งเข้าไปกอดเอวปฏิวัติบ่ายแน่น หลังล่างเขาไหวไม่ให้เดิน ปากก็พร่ำบิ่งบอล คุณปฏิวัติอย่าเข้าใจอุ๋ยผิด อุ๋ยมาที่นี่เพื่อทุกคนจะได้ไม่ฆ่ากัน เดี๋ยวนี้ไม่มีใครแล้ว เขาไปกันหมดแล้ว เหลืออยู่เฉพาะญาติพี่น้องของอุ๋ยเท่านั้น เห็นไหมคะ นั่นมีใครที่ไหน นอกจากพี่พลกนาเอิ้น เดชกำพลปล่อยสองสาวให้เดินมาหาดวงดาราก่อน แล้ววนจึงปล่อยตัวเดชกัมปนาท พี่เดชพี่พล หนาเอิ้นกลับไปเสียเถอะ ฉันจะกลับเองหรอก ดวงดารา พระจากปฏิวัติ ไปยืนขวางทางปืนไหว ประกาศกึกก้อง บอกกล่าวนะ ถ้ากล่าวนี้ใครตบัดสัตว์ ไม่รักษาสัจจะ ฉันจะไม่มาห้าม จะไม่ขอชีวิตใครอีก ใครทำกรรมใดไว้ จะต้องรับกรรมนั้น ขอให้ทุกคนเข้าใจ หนาเอิ้นด้วยนะ ต่อไป ฉันจะไม่มายุ่งด้วยอีก เดชกัมปนาท ยืนมองจ้องหน้าของสาวอยู่เกือบอึดใจ จึงหันกลับเดินดุ่มไปรวมกลุ่มกับเดชกำพล แล้วพากันเดินหายไปในแนวป่า พร้อมด้วยหนาเอิ้น ซึ่งเป็นคนละฝ่าย ปฏิวัติมองตาศัตรูจนลับตา เขายืนงงคล้ายคนเซ่อนอน เขามองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที โดยเฉพาะสามสาวที่ยืนรวมกันอยู่ตรงหน้าของเขาไม่ถึงสามวา สามสาวยืนพูดกัน เหมือนไม่มีเขาอยู่ในที่นั้นด้วย เงาจันทร์ ใครเป็นคนไปเอาตัวเธอมา ดวงดาราซักถามอย่างสนใจ ท่าทางเป็นทุกข์เป็นหลอน ไม่เคยเห็นหน้า ไปหาที่โรงเรียน บอกว่าคุณปฏิวัติถูกยิงบาดเจ็บสาหัสมาก ต้องการพบฉัน ให้รีบไปพบเร็วๆ เดี๋ยวจะไม่ทันเห็นใจ จึงรีบมา มีอย่างนั้นด้วยหรือ ดวงดาราพยักหน้างึกงึก ขิวขมวดครุ่นคิด พลางหยายสายตามาที่มาลีทิพย์ แล้วถามว่า เธอล่ะ ใครไปหลอกเอาตัวมา คุณพลไปเอง บอกว่า พ่อขับรถไปชนรถขนซุง อากาศล่อแร่ ให้รีบมาพบเดี๋ยวนี้ จะไม่ทันเห็นใจหรือ ดวงดาราสอด แล้วถามเป็นกลางๆไม่เจาะจงใคร ใครล่วงเกินยังไงหรือเปล่าระหว่างทางมาที่นี่ ไม่มี สองสาวปฏิเสธเกือบพร้อมกัน เคราะห์ดี อย่างนั้น เรากลับกันเถอะ ฉันจะไปส่งจนถึงที่ทุกคน ที่หน้าที่หลังอย่าเชื่อใครง่ายๆเดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเราไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิง แล้วจะกลับยังไง มาลีทิพย์ถาม ดวงดาราหันมาทางปฏิวัติ พลางถามเสียงเรียบๆมีรถไม่ใช่เหรอคะ ต้องเดินไปก่อน รถจอดอยู่ที่บังเกอร์หลังฟากทางเก่าโน่น ทำไมจึงเลือกมาพบกันแถวนี้คะ ผมไม่ได้นัดมาฆ่า ผมต้องการให้ทุกคนมาพบกัน แล้วผมจะถาม ใครโกงค่าหุ้นพ่อผมเท่านั้น แต่ไม่รู้พี่ชายหนาชายของคุณคิดยังไง ถึงนัดคนมามากมายก่ายกองอย่างนี้ คุณรู้แล้วนี่คะสองฝ่ายไม่ถูกกัน เสียโต้งต้องการล้างคนทางพ่ออยู่แล้ว พอได้รับจดหมายของคุณที่บังคับให้พี่เดชเขียน เขารอโอกาสอย่างนี้อยู่แล้ว มีหรือเขาจะมามือเปล่า แล้วคุณอุ๋ยรู้ได้ยังไง นาเอิ้นสิไปรับตัวมาให้มาพูดกับเสียโต้ง อย่าทำอะไรรุนแรง ถ้ารักจะมีไมตรีต่อกัน คุณอุ๋ยพบเสียโต้งหรือเปล่า พบสิคะ บอกเขาตรงๆ ถ้าไม่ถอนคนกลับ ขืนหลอมฆ่าพี่เดชกับพี่พล อุ๋ยจะร่วมมือกับเสือเพลิงฝาปล้นโลงเลื่อย แล้วเผาเสียให้ลาบไปหน้ากอง จะฆ่าทุกคนที่ขวางด้วย เสียโต้งยอมหรือ อย่างนั้นกระมังคะเสียงปืนถึงสงบ เขารู้หรือเปล่าว่าผมอยู่แถวนี้ เพิ่งรู้กระมังคะถึงได้ถาม เป็นลูกหมายของปฏิวัติหรือ ถามใคร ถามอุ๋ยค่ะ อุ๋ยเดาต้องใช่แน่ๆ และคงจะตลบหลังเสียโต้งด้วย เขาเลยรีบกลับ บอกให้คนของเขารีบแยกย้ายกันไป ว่าแต่เรากลับกันหรือยังคะ เดี๋ยวพ่อยกคนมาถึงจะยุ่งกันใหญ่ ปฏิวัติบอกบนให้สั่งลูกน้องให้เดินนำหน้าพาสามสาว ลัดเลาะจากจุดปะทะกัน ตรงไปยังบังเกอร์หลังเบื้องหลังยอดเขาสูงเบื้องหน้า และกว่าจะมาถึงที่นี่ ดวงตะวัน หลบลงเบื้องหลังขุนเขาและป่าดงดิบไปแล้ว อากาศสลัวมัวมนมืดลงอย่างรวดเร็ว พอท้องฟ้าด้านตะวันตกเป็นสีขำ ป่าทั้งป่ากลายเป็นสีดำไปตลอด ไม่มีสีอื่นปะปนให้เห็นเลย รถบรรทุกคันใหญ่ วิ่งออกจากที่ซ่อน มารับทุกคนขึ้นรถ ยกเว้นปฏิวัติกับโบน ไปแลนด์โลเวอร์ คอยระวังหลังอยู่ตลอดเวลา ระหว่างทาง โบนถามปฏิวัติอย่างห่วงใย ถ้าไม่มีผมกับคนของผมนี่คุณจะทำยังไงครับ เห็นจะลำบากทีเดียว หวังพึ่งเพื่อนเพื่อนฝูงฝูง ไม่มีใครโผล่มาหาเลย แล้วต่อจากนี้แหละครับ คุณจะได้ใครเป็นเพื่อน ผมออกหน้าออกตานักไม่ได้ อันตรายรอบด้านนะครับ จบตอนที่ สามสิบหก แล้วนะครับ อาการเจ็บคอของผม หายใกล้จะเป็นปกติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับ แต่ผมยังตะเบงเสียงแรงๆยังไม่ได้ และอัดต่อเนื่องยาวๆก็ยังไม่ได้เหมือนกัน เพราะเกรงว่าอาการอักเสบของลำคอและกล่องเสียงมันจะกำเริบอีกนะครับ รออีกสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะควบตอนให้ ฟังทีละตอนไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ